อันนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงออกทางท่าทางของคนนะคะ มาดูอันแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือ den Kopf schütteln den Kopf schütteln แปลว่าส่ายหัวเขย่าหัว เวลาที่จะใช้ในกรณีที่แบบเราไม่เข้าใจหรือ say no นะคะ หรือ nein แปลว่าไม่นะคะ den Kopf schütteln แปลว่าส่ายหัวนะคะ ไม่ ส่ายหัวเท่ากับไม่นะคะ nein อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Weil ich es nicht verstand, schüttelte ich den Kopf. เนื่องจากว่าฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้นะคะ ฉันก็เลยส่ายหัว อันที่สองนะคะ in die Hände klatschen in die Hände klatschen แปลว่าปรบมือนะคะ เป็นการแสดงปรบมือ เวลาที่อันที่หนึ่งเลยแสดงความดีใจนะคะ หรือชื่นชมชมเชย bravo ยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ปรบมือ หรืออีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น jetzt aber los แปลว่าไปกันเถอะ ก็ปรบมือนะคะ ไปกันเถอะ ป่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะ in die Hände klatschen ต่อไปนะคะ การแสดงออกอันที่ 3 mit dem Kopf nicken mit dem Kopf nicken nicken แปลว่าพยักนะคะ mit dem Kopf nicken แปลว่าพยักหัว พยักหัวก็คือ say yes นะคะ แปลว่าใช่ ในภาษาเยอรมันก็คือ ja ต่อไปนะคะ sich an den Kopf greifen sich an den Kopf greifen แปลว่าจับหัวเกาหัวก็ได้นะคะ หรือ sich an den Kopf fassen แปลว่าจับหัวนะคะ มันจะเป็น umgangssprachlich นะคะ เอาไว้กล่าวเมื่อมีคนทำอะไรที่แบบเราไม่เข้าใจหรือแบบทำอะไรที่โง่ๆออกมานะคะเราก็จับหัวเลย sich an den Kopf greifen หรือ sich an den Kopf fassen อย่างเช่นนะคะ มันจะแปลว่า das ist unfassbar มันเหลือเชื่อมากๆเลย มันแบบ unglaublich มันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ Oder oh nein, warum habe ich daran nicht gedacht? ทำไมฉันถึงคิดเรื่องนี้ไม่ได้นะ ประมาณนี้เนาะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Bei so viel Dummheit kann man sich nur an den Kopf fassen.
เนื่องจากความโง่เขลามากๆนะคะ เราก็สามารถทำได้แค่เพียงจับหัวเท่านั้น <laughs> จับหัวไว้เท่านั้น เวลาที่คนแบบโอ้ยดูไม่เราก็เอามือกุมขมับใช่ไหมคะ เอามือไปจับหัว โอเคค่ะ และสุดท้ายนะคะ mit den Schultern zucken mit den Schultern zucken ก็จะแปลว่ายักไหล่ ยักไหล่ขึ้นทั้งสองข้างนะคะ mit den Schultern zucken แปลว่ายักไหล่ทั้งสองข้าง มันก็จะแปลว่า keine Ahnung keine Ahnung ก็จะแปลว่า I don't know หรือ I have no idea ก็แบบฉันไม่มีความคิดเลย ฉันไม่มีไอเดีย ฉันไม่รู้จักเลย